Charles Manson ผู้นำลัทธิฆาตกรรมต่อเนื่องสุดอื้อฉาว ผู้ปลุกปั่นล้างสมองเหล่าสาวกแมนสันแฟมิลี่ให้ลุกขึ้นมาก่อเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญอเมริกันชนในยุค หกสิบ ในคดีดังที่เรียกกันว่า Ted LaBianca Killings หรือการสังหารหมู่เท็ดลาเบียงกาที่มีเหยื่อเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมถึง เจ็ด ราย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เขาถูกตัดสินให้ต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต เนื่องจากรัฐแคลิฟอร์เนียออกกฎหมายยกเลิกโทษประหารชีวิตในช่วงเวลานั้นพอดี แม้จะโดนจับกุมและต้องขึ้นศาลหลายต่อหลายครั้งเหล่าสาวกวัยรุ่นของแมนสันก็ตามมาให้กำลังใจเขาอยู่เสมอครับ ไม่ว่าเขาจะปรากฏตัวในลุคประหลาดประหลาดโดยการโกนหัว หรือการสลักรอยแผลรูปกากบาทไว้กลางหน้าผากตัวเอง เราจะได้เห็นสาวกคลั่งเหล่านั้น พากันทำตามในวันรุ่งขึ้น อย่างไร้ข้อสงสัยในตัวเขา แมนสันได้รับจดหมายมากมายจากคนทั่วโลก ทั้งจดหมายด่าทอ สาปแช่ง และจดหมายรักชื่นชม ที่ส่งมาให้กำลังใจเขาอย่างไม่ขาดสาย